โปเกมอน Scarlet Violet หางตะเบงและถุงเหล็ก คือหลังจากจบกิจกรรม Tera Raid ของน้องนัชชี่ที่เป็นAlola Form ไปใช่ไหม เขาก็ได้มีมาใหม่นะฮะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ2ภาคก็คือ Scarlet กับ Violet นั่นเอง โดยที่ภาค Scarlet เนี่ยก็จะเป็น Scream Tail เนาะหรือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย ชื่อน้องเขาค่อนข้างที่จะ แปลกประหลาด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะ น้องเขาจะชื่อว่า <laughs> หางตะเบง <laughs> น้องเขาจะเป็นชื่อว่าหางตะเบงในภาษาไทยนะฮะนี่นะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ Violet เนี่ยที่เป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีหน่อย น้องเขาจะชื่อว่าถุงเหล็กหรือก็คือ Iron Bundle นั่นเองนะ นี่สองตัวนี้ ทีนี้ในครั้งนี้เนี่ยสำหรับภาค Scarlet เนี่ยผมว่าผมจะใช้Slowking ที่เป็นGalarian Form ก็คือเป็นธาตุพิษพลังจิต เพราะว่าน้องเขาเนี่ย น้องหางตะเบงของเราเนี่ยเป็น fairy พลังจิตใช่ไหมก็คือจุดอ่อนก็คือเป็นพิษอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้น้องคนนั้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าน้องคนนั้นคือน้องคนไหน ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ Slowking อะเนาะก็คือยาดง นั่นเอง พิษพลังจิต พิษพลังจิต ตึบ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  ฉันเลยหรือเปล่านะ ใช่เราเลยนั่นเอง นี่ Slowking นี่ Galarian Form คิดว่าใช่ นี่ ใช่แน่ๆ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของหางตะเบงเนี่ย ไม่ใช่ในส่วนของแบบ Iron Bundle ก็คือถุงเหล็กของเราเนี่ย ผมว่าผมจะใช้แขนเหล็ก ชื่อภาษาอังกฤษของเขาคืออะไรนะ 992หรอ ถ้าผมไปดูผมจะเจอหรือเปล่า Electric Electric Shock Electric Electric Shock ชื่อ Iron Hand นะฮะ อันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้2คนนั้น ก็คือผมมีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าจะเป็นยังไง พร้อมกันแล้วก็ let's go let's go let's go เอาละครับทุกคนก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือการอัปเดต Poke Portal นั่นเอง ก็เหมือนเดิมเลย ค่ะประจำอย่างเรานั้นจะพลาดไม่ได้สำหรับการเช็ค Poke Portal News และเมื่อแบบเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการปรากฏขึ้นมาของ Tera Raid ที่เป็นอีเวนต์ในตอนนี้นะฮะนะ ซึ่งที่ผมจะไปเนี่ย เราจะไปกันในส่วน Terra Raid ของน้ำ เพราะว่า เราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ กับธาตุน้ำนะฮะ อันนี้นะ โดยในภาคของ Violet เนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวของ Iron Hands จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ 3 4 5 รอบกว่าจะได้และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยครับ <coughs> พร้อมกันหรือยังสำหรับการประทะในครั้งนี้จะเป็นยังไง ว้า แสงปรีบระยับ กับน้องถุงเหล็กของเรา นะฮะ อันนี้นะ มา อันดับแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้ Daily Drum เหมือนเดิม แล้วเราค่อยแบบว่า สะกิดด้วยสายฟ้านิดหน่อย ชึบ ไปฮะ ถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นว่า ถ้าสายฟ้าเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นว่า Super Effect แต่ว่า ถ้า fighter เนี่ย จะอยู่ที่เอฟเฟกต์อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการแบบว่า พลิกแพลงตลบตะแลงกันสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่งความแบบว่าสนุกของภาคนี้ก็คือ การที่เรา จับเปลี่ยนน้องคนนั้นมาสู้กับน้องคนนี้ เปลี่ยนท่าอันนู้น เปลี่ยนท่าอันนี้นะฮะ มา เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตายปะ ตายปะ โอเคฮะ เราก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่ตายแล้วเราก็ได้ฮิวมาเนาะ อันนี้นะ แม้ว่าเขาจะกางบาเรีย แต่ว่า เราก็สามารถที่จะตีได้อย่างมั่นใจ ตราบใดที่เขาแบบไม่ลด เขาไม่ดีบัฟเรา เราก็สามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆ ชิปปุ๊บปั๊บปั๊บ โดนลดสถานะ เราต้องตีถึงบ้านจริง เราใช้เดนพัน ให้ชิปปุ๊บ คือตอนนี้ทุกคนแบบว่าอาจจะแบบเอ๊ะมีความลุ้นระทึกว่าเราจะตายหรือเปล่าใช่ครับผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าตัวของผมเองนั้นก็คือบัง <laughs> interface ของ HP ตัวเองเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรผมคิดว่าเราสู้ไหว เราสามารถไปต่อได้ เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยก็มีอีก เยอะนะฮะพอประมาณเลย แล้วเดี๋ยวพอครั้งนี้เสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะแปลงร่างเทล่าได้แล้วเราก็จะตีด้วยความมั่นใจ ก็จะ ไม่เป็นไรเราก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิม แม้ว่า มันจะ ทรมานสักนิดสักหน่อยแต่ว่านี่แหละฮะคือความสนุกของโปเกมอน ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็คงเป็นตาสุดท้ายที่เราจะได้ตีน้องถุงเหล็กแล้วนะฮะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็น1ฮิต นี้หรือจะเป็นฮิตไหน มาร่วมลุ้นกัน ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราสามารถที่จะใช้ Iron Hands สามารถที่จะตีน้องเขาได้นะฮะ โดยที่ถ้าเปลี่ยนเทอร่าเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็ Move Set เกี่ยวกับสายฟ้าเนี่ยน่าจะแฮปปี้แฮปใจ ก็ประมาณนี้สำหรับภาค Violet แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ภาค Scarlet นะฮะ แต่ก่อนไปเนี่ยก็ให้ดูของแถมหน่อยว่า ในการ เล่นเรดครั้งนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้เป็น EXP Candy แล้วก็มีขน แล้วก็มีเบอร์รี่ แล้วก็ นั่นแหละฮะ เป็น Water Tera Shard นะ ก็ประมาณนี้มีได้ไข่มุกมาด้วย เอาไปคงไปขายได้เงินนะฮะนี่นะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อกับภาค Scarlet จะเป็นไงก็ติดตามกันต่อนะฮะ เราเจอแฟรี่แล้วฮะ ก็ไป อยู่ใกล้ๆกันกับ คุณจอยเลย เดี๋ยวเราแบบว่าบินคอริดอนไป และใช่ฮะ เราอาจจะบินติดขื่อได้ เพราะฉะนั้นการบินเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะฮะนี่นะ สนับสนุนให้ทุกคนผ่านใบประกอบวิชาชีพการบิน ไม่เช่นนั้นเราอาจจะหลง และใช่ตอนนี้เราออกมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย มา ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับผม น่ากลัว ต้องบอกก่อนว่าน้องหางตะเบงของเราหรือ Scream Tail เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าผมไม่ค่อยได้ ใช้ตัวน้องสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่รู้ว่าน้องเขามีแบบว่าท่าของอะไรบ้าง แล้วก็ไม่รู้ว่าท่าของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ในส่วนนี้แต่ว่าเราก็ทำการลด แอทแทกอีกฝ่ายไปเลย โฟโต้ก็คือสังเคราะห์แสงไปเลยทีนี้ อันดับแรกเนี่ยเราจะใช้ Acid ก่อนนะฮะ อยากรู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลดไม่เยอะแต่ว่าเราฟื้นก็ไม่เยอะอีกเหมือนกัน แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้เป็น Acid Spray หรืออาจจะใช้เป็นคลื่นพิษนะฮะ อันนี้ก็ต้องดู ตามความแบบว่าถนัด ด้วยความที่เป็นเทราของ Fairy ด้วย ถ้าเกิดว่าเราตีเนี่ยอาจจะ มุ่งเน้นไปทางใช้พวก ธาตุเหล็ก โอ้ ติด โอ้ ติดชา โอเคเลย เราต้องใช้คลื่นพิษนะคะ เราถึงจะ ตี แรงขึ้นมาหน่อย แต่ในทีนี้เนี่ยก็ยังถือว่าช้าอยู่ดี อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวของน้อง แต่ถามว่าน้องเขาเล่นได้ไหม ก็คือเล่นได้นะอันนี้นะ และทีมของเราเนี่ยก็มี คนฮิวให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้อง กลัวขนาดนั้น ก็ สงบจิตสงบใจ ทำจิตใจให้สงบเพื่อเพิ่มพลังของเรากันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้คลื่นพลังของเรานั่นเอง โอเคเลย มีธาตุไฟซะด้วย มีธาตุไฟซะด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องควรระวังนะฮะ ในจุดนี้นั้นไซส์ ระหว่างนี้ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะน้องเขาจะอ้าปาก คือถ้าอ้าปาก อ๋อไม่ใช่ทุกคน เป็นลักษณะคล้ายๆเพชร แต่ผมว่าน้องอ้าปากนะ ทุกคนว่าน้องเขาอ้าปากหรือเขาไม่อ้าปากนะ ผมว่าน้องเขาอ้าปากนะดูสิ ไม่งั้นมันไม่เป็นแบบนั้นหรอก แต่มันเป็นลักษณะของ ตัวเคลือบเพชรนะฮะทำให้ดูเหมือนว่าน้องอ้าปากจริงๆคือไม่ใช่นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ายังมีอีกหลายตัวเลยนะที่สามารถที่จะมาเล่นกับน้องเขาได้ ผมก็แค่คิดถึงน้องสองคนนี้มาในระหว่างที่แบบว่าดู ของธาตุนั่นเอง ใครที่ใช้ตัวไหนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะก็ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของในครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน อาจจะเปลี่ยนจาก Water Type Shard อันนั้นเป็นแบบ Fairy Shard นั่นเอง โอเค เป็น Fairy Shard นะฮะ อันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะอยู่ถึงประมาณวันที่ 27 หรือเปล่า แต่ถ้าบอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีการแบบว่าทำแบบซูเปอร์ให้ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย